นี้นะครับ6เหรียญนี้นะครับ100 บาทนะครับเพื่อนและก็ชุดนี้นะครับ6เหรียญนี้นะครับก็100 บาทนะครับไม่ใช่เหรียญละ100อย่างที่เพื่อนๆเข้าใจกันนะครับแต่ทั้ง6เหรียญนะครับรวมกันแล้วนะครับ600 บาทนะครับเพื่อนๆนะครับรับไปทั้งหมด2ชุดนะครับขอบพระคุณนะครับคุณชาญชัยนะครับคุณชาญชัยนะครับนี่นะครับรับไปเรียบร้อยนะครับ2ชุดนะครับ2ชุดนะครับแล้วก็เก็บเงินปลายทางค่าส่ง100เดียวนะครับรวมแล้วชุดนี้ก็300 บาทนะครับรวมส่งนะครับเดี๋ยวเรามาส่งกันเลยนะครับเพื่อนๆเอาเป็นว่าเรามาวางกันก่อนอันที่1คือวางปึ๊บ ย่อยจอนิดนึงครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะหานะครับซองแดงนะครับ2ซองครับ ซองแดง2ซองมาใส่6เหรียญนี้ปึ๊บปึ๊บ1 2 3 4 5 6เหรียญ100เดียวครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยนะครับสั่งกันมาเลยนะครับ6เหรียญ100เดียวนะครับ1 2 3 4 5 6เหรียญ100เดียวนะครับแล้วก็มาแพ็คกันต่อเลยนะครับนอกจากนี้เราก็จะใส่ซองนะครับ สีชมพูใส่ซองแดงแล้วนะครับใส่ซองชมพูแบบนี้นะครับเพื่อนๆใส่ซองชมพูแบบนี้ แล้วก็ปิด นะครับปิดเสร็จใส่กล่องให้1รอบครับ ค่าส่ง100นะครับเป็นค่าที่นำไปรษณีย์นะครับนำส่งไปถึงหน้าบ้านแล้วก็เก็บเงินเพื่อนๆนั่นเองนะครับค่าจัดส่งที่ร้านติดคิด100เดียวนะครับนี่ถ้ารวมค่ากล่องค่าแพ็คทุกอย่างแล้วนะครับ100เดียวคือคุ้มมากๆนะครับ สนใจนะครับรีบติดตามนะครับรีบกดติดตามนะครับและรีบสั่งซื้อกันเข้ามานะครับเพื่อนๆ ปิดใบคอนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวปิดใบ COD เรียบร้อยครับขอบคุณครับ